วิธี Reset กล้อง เข้า IP ของกล้อง กรอก Username Password กดปุ่ม Login เพื่อเข้าสู่ระบบ เลือกเมนู Setting เลือกเมนู System Setting เลือก System Management กดปุ่ม Reset to Factory Default กดโอเคเพื่อยืนยัน การตั้งค่ากล้องเป็นค่าโรงงาน เปิดโปรแกรม VIGI จะเห็นว่ากล้อง Uninitialized อยู่ วิธี Reset เครื่องบันทึก เข้าเครื่องบันทึก คลิกขวา เลือกการตั้งค่า เลือกเมนูระบบ เลือกเมนูการกำหนดการตั้งค่าระบบ กดปุ่ม Reset เครื่องบันทึกจะทำการ Reset เป็นค่าโรงงาน รอสักพักเครื่องจะเปิดใหม่ และเป็นค่าโรงงาน